เพราะความตายมันต้องอยู่ทุกเวลามันตายเดี๋ยวนี้ขณะนี้ มันจะไหวเหรอ คิดว่าจะไปนั่นไปนี่ ก็เป็นสังขารตัวปรุงตัวแต่งแค่นั้นเองแล้วทำไมจะไม่สามารถที่จะตัดสังขารไอ้ตัดแล้วก็ กั้นสังขารตัวปรุงตัวแต่งได้ทั้งตัดทั้งกั้นมันได้ เห็นไหมล่ะมันปรุงมันแต่งเรื่องของมันนี่เราไม่เราไม่สนใจกับมันเราสนใจในปัจจุบันตอนนี้นี่เห็นไหมล่ะสติมันจะเข้ามาใกล้ๆมาใกล้มาใกล้มาใกล้มาเรื่อยๆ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 มันจะเป็นปัจจุบัน อยู่ด้วยสติล้วนๆเลย เมื่ออยู่ด้วยสติปั๊บมันก็ไม่มีสังขารขันธ์ตัวปรุงตัวแต่งว่าจะทำแบบนี้ในช่วงต่อไปเพราะความตายมันอยู่ปัจจุบันเราจะตายเดี๋ยวนี้ขณะนี้ก็จะทราบได้ นี้แหละเมื่อสติมันมากขึ้นมากขึ้นมันก็เป็นอย่างนี้มีหน้าพระพุทธเจ้าจึงตรัสแก่พระอานนท์ อานนท์เธอระลึกถึงความตายมาแล้วกี่หนวันละร้อยหนพันหนพระเจ้าค่ะอานนท์ เห็นไหมล่ะ ประมาทอานนท์ เธอประมาทมากเธอพึงระลึกถึง ความตายทุกลมหายใจเขาออกจึงจะเป็นผู้ไม่ประมาท พอหลวงปู่ได้พระสูตรนี้ปั๊บปุ๊บปั๊บได้ไปฆราวาสปั๊บหลวงปู่ก็เลยรวมลงปัจจุบันแห่งมรณสติ ตายเดี๋ยวนี้ขณะนี้ การปรุงการแต่งนั่นคือกิเลสทั้งหมด หลวงปู่จึงไม่มีการปรุงการแต่งที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปข้างหน้าอีก หลวงปู่จะรวมลงปัจจุบันรวมลงปัจจุบันนี่แหละที่บอกว่ามันถึงที่ของมันแห่งสติ มันคือแบบนี้การปรุงการแต่งเกิดขึ้นดับไปปัจจุบันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปปัจจุบันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปปัจจุบันนั่นแหละ เราก็เลยเพียรพยายามเพื่อรักษาสติ ยืนปั๊บรู้ปั๊บให้มันรู้ก่อน เข้าห้องน้ำห้องส้วม ถ้าออกมาลืมกลับเข้าไปใหม่ ไปยืนพิงเพ่งพิจารณาตัวเองให้มีสติค่อยเดินออกมาก้าวอย่างมีสติ ก็แต่ละก้าวให้มีสติรู้ตัวว่าก้าวก้าวซ้ายก้าวขวาก้าวออกมาจากห้องน้ำหรือก้าวขึ้น บนบันได พูดถึงได้เป็นฆราวาส ก้าวไปทำงานไปนั่งอยู่บนเก้าอี้อันนี้คือเก้าอี้มันจะมีสติอยู่ปัจจุบันปัจจุบันของมันมันจะไม่ส่งนอกงั้น เวลารู้ปล่อยปั๊บเวลาเห็นปล่อยปั๊บอย่าเอานั้นมายุ่งกับจิตที่ เวลาความคิดต่างๆเกิดขึ้น เราจะไปตามมันที่ก็ทิ้งความคิดแล้วก็อยู่เป็นปกติมีสติอยู่นี่ ทนกับมันให้ได้ ถ้าทำได้เช่นนี้ก็แสดงว่าเราเดินทางถูก นั่นแหละที่เรียกว่าสัมมาสติสัมมาสมาธิเต็มภูมิ อยู่ในมรรคแปดสมบูรณ์บริบูรณ์เต็มภูมิไม่เป็นบ้าอีกในการทำจิตภาวนา ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าก็ได้ดีหมดถ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าก็ได้เลวทั้งหมด ลุงก็จะเชื่อบิดามารดาคือพระพุทธเจ้าว่าอย่างอื่นไม่จำเป็น สติยิ่งมากยิ่งดีอย่างอื่นแทบไม่จำเป็นฌานญาณแทบไม่จำเป็น การสอดรู้สอดเห็นแทบไม่จำเป็นสติจำเป็นที่สุด มันนี่ประโยชน์นี่ เห็นเขาทำไมเรื่องของเขาอ่ะ ไม่จะรู้ว่าละจิตของเขาเดี๋ยวนี้เขาคิดดีน่ะต่อไปเขาคิดเร็วจะรู้ได้ไง นี่ถ้ามีสติอยู่ทุกเมื่อก็ไม่หลงในสังขารขันธ์ เมื่อไม่หลงในสังขารขันธ์ก็สามารถเป็นพระเป็นสมณะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่สมบูรณ์บริบูรณ์ สามารถที่จะ รวมพลังบุญ ระลึกถึงผู้เป็นบิดาว่าวันนี้เป็นวันที่พุทธบิดาพุทธเจ้าเสด็จจากดาวดึงส์ ที่จำพรรษาอยู่ดาวดึงส์สามเดือนไตรมาสลงสู่โลกมนุษย์ ได้กราบพระพุทธเจ้าอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ บุตรของพระพุทธเจ้า มีสติแล้วบุตรของพระองค์มีสติแล้ว ไม่หลงในสังขารตัวปรุงตัวแต่งอีก จึงมากราบพระพุทธเจ้า อย่างสุดหัวจิตหัวใจในวันนี้ที่พระองค์เสด็จลงจากดาวดึงส์สู่โลกมนุษย์ แม้จะเป็นอุปมาอุปไมย บอกว่า กามภพรูปภพและอรูปภพมนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน คนหูหนวกตาบอด นรกเปรตอสุรกายตลอดพรหมโลกเทพบุตรเทพธิดาเห็นกันหมดและปรารถนาโพธิญาณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็ตาม เพราะเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่เห็นเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนั่นก็คือเป็นตำราที่เล่าขานต่อกันมา สองพันห้าร้อย กว่าปี แต่จะเป็นยังไงเป็นเรื่องของตำราอย่าเชื่อโดยอ้างตำราในกาลมสูตร นี่ถ้าอยากจะเห็นอยากจะรู้ที่เป็นความสัตย์ความจริงให้พึงมีสติเถิดถ้ามีสติแล้วความเชื่อความเลื่อมใสก็จะเพิ่มพูนพอกพูนด้วยความเชื่อความเลื่อมใสที่มีสติ ไม่ใช่ความเชื่อความเลื่อมใสที่งมงายแบบเป็นความหลง พระสูตรต่างๆศึกษาหาความรู้ดูเชื่อ ก็เชื่อแบบมีสติ ไม่ได้เชื่อแบบความหลง พระสูตรนี้สมควรพระสูตรนี้ไม่สมควรเมื่อมีสติแยกแยะยกกาลมาสูตรขวางปั๊บนั้นเลเราจะมีสติเต็มที่ไม่ต้องเถียงใคร ใครจะว่าถูกใครจะว่าผิด เราไม่ได้เถียงใคร เราประพฤติปฏิบัติตามสิ่งที่เรารู้เราเห็นที่ถูกต้องดีงามตัวนี้เลคือของเราทั้งหมด เหมือนหลวงปู่พาลูกประพฤติปฏิบัติ พระจะถือศีล สมบูรณ์บริบูรณ์หรือไม่เราไม่เข้าไปเข้าไก่ แต่ของเราศีลเราต้องบริสุทธิ์ เพราะกายเรานี่เราได้มอบให้กับพระพุทธเจ้าแล้วการถือศีลก็เอากายถือด้วย ใจ เอาใจถือด้วย ใจต้องบริสุทธิ์ด้วยกายต้องบริสุทธิ์ด้วย บริสุทธิ์ด้วยศีลศีลจะต้องบริสุทธิ์พุทธผ่องจริงๆหมู่จะใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปเราก็ไม่เข้าไปเข้ากายเรื่องใครเรื่องของมัน แต่เราไม่ใช้ หมู่จะขุดดินดาจ้าผ้าของเขียวจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย จะตกนรกหมกไหมขุมไหนเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่เรื่องกูไม่ทำ ศีลจะต้องบริสุทธิ์พุทธผ่อง เพราะกายนี้เป็นของพระพุทธเจ้าแล้ว ใจนี้เป็นของพระพุทธเจ้าแล้ว ใครจะทำเรื่องลามกจกกระเป็ดใครจะไปตกนรกหมกไหมเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ แต่นี้หน้าที่ของลูก ที่จะทำกายให้บริสุทธิ์ใจให้บริสุทธิ์เพราะกายใจนี้เป็นของผู้เป็นบิดาแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์นี้เรียกว่าเป็นการปฏิบัติบูชา ก็เลยเล่าให้ฟังว่าวันนี้เป็นวันมหามงคลเทศให้ฟังปาลบทำให้ฟังว่าวันนี้เป็นวันมหามงคล เป็นวันที่ อุปมาอุปไมย ในปีที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาบนดาวดึงส์คืออุปมาอุปไมยว่าเป็นวันนี้ สมมุติว่าเป็นวันนี้พอเข้าใจไหม แต่เราก็ไม่รู้ไม่ใช่ เพราะในพระสูตรนั้นว่า เสด็จไปจำพรรษาบนดาวดึงส์ ในวันที่แสดงยมกปาฏิหาริย์ สยบพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยหลายลัทธิ และพระองค์จึงเสด็จไปจำพรรษาบนดาวดึงส์ ในตำราหนึ่งว่าในพรรษาที่หก ในตำราหนึ่งว่าในพรรษาที่เจ็ด ในการที่ตรัสรู้เป็นโพธิญาณแล้วจริงคิดแค่ไหนเราก็เกิดไม่ทัน เราก็เลยใช้สมมุตินี้ให้เป็นประโยชน์ในวันนี้ว่า พระพุทธเจ้าได้เสด็จจากดาวดึงส์ลงสู่โลกมนุษย์ เป็นวันที่พวกเราชาวพุทธได้ทำบุญร่วมกันในวัดวาอารามนั้นๆฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อยังสติกำลังปัญญาให้เกิดจะได้สร้างบุญสร้างกุศลในพระพุทธศาสนาสร้างความเชื่อความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีให้เกิดในวันนี้เพื่อจะได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลต่อไปขอโมทนาด้วยสาธุ